ไม่อยากท้องก่อนแต่ง ตั้งใจโพสต์ภาพสวยๆสำหรับมินดามีทรัพย์สิน ในขณะที่ไปเที่ยวทะเลดื่มด่ำกับธรรมชาติมาให้ได้ชมกัน พร้อมเซตภาพบิกินี่ที่เห็นแล้วบอกเลยว่าแซ่บจริงๆ โดยเจ้าตัวยังได้เขียนแคปชั่นไว้อีกด้วยว่า ต้องการแสงแดดมินดามินดามีทรัพย์สินมินดาแทนทรัพย์มินเดอ แต่งานนี้ดูเหมือนจะมีดราม่าขึ้นมาเนื่องจากมีชาวเน็ตได้เข้ามาคอมเมนต์ นางสวยนะถ้าตัดข่าวช่วงหนึ่งเคยโกหกผู้ชายว่าท้องออกไป แล้วก็เลิกแซะคนอื่นเป็นคนที่น่าติดตามคนหนึ่งเลยนะ จากนั้นมินดาก็ได้เข้ามาตอบกลับทันทีว่า ไม่เคยโกหกว่าท้องเพราะไม่อยากท้องก่อนแต่งคำมันดูราคาถูก ซึ่งต่อมาพอชาวเน็ตคนอื่นๆ ได้เห็นก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ในการตอบกลับครั้งนี้ของมินดากันสนั่นอาทิตย์ เนี่ยก็ยังไม่พ้นจะแซะถึงคนอื่น ก็ยังแซะไม่เลิกแม่คนราคาแพง อย่าหาว่าท้องนะแม่คนดีเดียว จะเป็นบาปติดตัวคนท้องปากเขาศักดิ์สิทธิ์นัก แต่การมีผัวเป็นของตัวเองถึงจะท้องก่อนแต่งมันก็เลิศอยู่นะ เป็นต้น